สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับ Ura's Kitchen แม่บ้านเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุจะพาทำ Hackbraten หรือว่าหมูสับโรลเบคอนชีสแล้วก็ผักโขมค่ะ ดูหน้าตาและฟังชื่ออาจจะดูยากใช่ไหมคะ แต่มันไม่ยากเลยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเบคอน แล้วก็แฮม ไข่ไก่ เกล็ดขนมปัง เกลือ พริกไทย ชีส จะเป็นชีสอะไรก็ได้ค่ะ ตามใจชอบ แล้วก็หมูบดหรือเนื้อบดหรือเนื้อที่เราชอบค่ะ อะไรก็ได้ แล้วก็ สมุนไพรก็จะมีไทม์หรือว่าโรสแมรี่ก็ได้ค่ะ หรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ตีไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยก็ตามชอบนะคะ อุ๊ใส่ประมาณ 1 ช้อนชา เกลือประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็กระเทียมจะเป็นกระเทียมบด แบบสดหรือว่าจะเป็นแบบผงก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังลงไปค่ะ ที่เยอรมันจะเป็นแบบนี้หรือว่าที่เมืองไทยถ้าไม่มีก็ใช้แบบที่บ้านเรามีก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพรลงไป วันนี้อุ๊ใส่ไทม์นะคะ ใครจะใส่โรสแมรี่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มี แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเอามาวางบนกระดาษฟอยล์นะคะ เราจะทำว่ายาวๆหน่อยนะคะ ยาวประมาณ 45 เซนติเมตรค่ะ ประมาณค่ะ แล้วเราก็จะวางแฮมลงไป แล้วก็วางชีสลงไปแบบนี้นะคะ ด้านบนอุ๊จะไม่วางให้มันปิดหมดเลยนะคะ เพราะเวลาเราหมุนมันก็จะ ออกมานิดหน่อยค่ะ เราก็เผื่อพื้นที่ว่างเอาไว้นิดนึงค่ะ ส่วนด้านล่างที่อยู่ใกล้ๆตัวอูใครจะทำให้มันแบบวางเต็มหมดเลยก็ได้นะคะ พอวางชีสแล้วเราก็จะวางผักโขมค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะพันขึ้นมากับกระดาษฟอยล์นะคะ ทุกครั้งที่พันขึ้นมาก็จะกดลงไปให้มันแน่นก่อน แล้วค่อย ดึงกระดาษฟอยล์ออกมานะคะ ดูดีๆนะ อย่าให้มันขาดติดเอาไว้นะ เดี๋ยวได้กินด้วย <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ดึงกระดาษฟอยล์ขึ้นมาทุกครั้ง แล้วก็กดลงไป แล้วก็ ดึงกระดาษฟอยล์ออกจากหมูหรือเนื้อสับ นี่ค่ะ พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ ทุกครั้งที่พันขึ้นมาต้องกดลงให้แน่นนะคะ มันจะได้เป็นโรลสวยๆ กดลง แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงออก ได้แล้วเราก็จะดูด้านข้างมันปิดให้สนิทค่ะ ส่วนใครที่สงสัยว่าอู้ทำไมถึงใส่ถุงมือข้างเดียว ก็ไม่มีอะไรค่ะ อูคิดว่าอูจะทำแค่ข้างเดียวได้ แต่ ในที่สุดเราก็ใช้สองมือ พอปิดทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาไปวางไว้กระดาษฟอยล์ใหม่ค่ะ วางไว้ตรงปลายด้านหนึ่งนะคะ ความยาวประมาณเท่าเดิมกับอันแรกนะคะ แล้วเราก็จะเอาเบคอนมาวางไว้ให้เต็มกระดาษฟอยล์ค่ะ วางเรียงกันกะให้มันปิดให้หมดนะคะ อูใช้เบคอนความยาวของอันนึงบวกกับอีกครึ่งอันนะคะ นี่ค่ะ อันนึงมันไม่พอแล้วอูก็เลยตัดอีกครึ่งอันมาเรียงกันอีกนะคะ แล้วก็หมุนขึ้นมาค่ะ เหมือนเดิม หมุนขึ้นมา แล้วก็ดึงกระดาษฟอยล์ออก หมุนขึ้นมา แล้วก็ดึงกระดาษฟอยล์กลับไปค่ะ อันนี้ไม่ต้องกดมากมายก็ได้ค่ะ แค่ให้เบคอนมันติดอยู่กับหมู แล้วก็ดูด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็หมุนกลับขึ้นไป คราวนี้ให้กระดาษฟอยล์หมุนไว้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะเอาเข้าเตาอบแบบนี้เลย แต่ด้านข้างมันยังไม่หุ้ม เราก็จะ เอากระดาษฟอยล์นิดเดียวมาปิดด้านข้างค่ะ แบบนี้ค่ะ ปิดทั้งสองข้างเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบครั้งแรกที่ 25 นาที 180 องศาค่ะ พอ 25 นาทีผ่านไปเราให้เอาออกจากเตาอบนะคะ แล้วก็หมุนเตาอบขึ้นที่ 250 องศาค่ะ แล้วก็มาแกะกระดาษฟอยล์ออกนะคะ พอเข้าเตาอบรอบที่2เราจะอบที่ 250 องศาอีก 25 นาทีค่ะ เอาเข้าเตาอบแบบที่ไม่มีกระดาษฟอยล์ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ นี่เลยค่ะ คือฉ่ำมากค่ะ คือฉ่ำทั้ง ชีส ฉ่ำทั้งเนื้อหมู แล้วก็ผักโขม โอ้โห อร่อยจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ต่อไปอุ๋ยจะพาทำเครื่องเคียงอย่างเช่น Knödel แล้วก็ Rotkohl นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คงจะเป็นมันฝรั่งบอล กับกะหล่ำปีแดงค่ะ มันฝรั่งบอลวันนี้อูจะใช้แป้งที่เขา มันฝรั่งที่เขาบดเอาไว้แล้วนะคะ หาซื้อได้ทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็เอาขนมปังใส่ตรงกลางๆ แล้วก็ปั้นให้กลมๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็ต้มมันฝรั่งเฉยๆก็กินกับ Braten ได้อร่อยมากๆแล้วค่ะ พอเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ ไม่เดือดปุดๆนะคะ แค่แบบให้มันร้อนค่ะ แล้วก็เอาเกลือใส่ แล้วก็เอา Knödel ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ต้มต่อจนน้ำมันเริ่มจะเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราให้ปิดไฟค่ะ ประมาณ 5 นาทีค่ะที่ต้มมา พอปิดไฟแล้วให้เอาฝาปิดหม้อไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ความจริงแล้วอุ๊ทำเครื่องเคียงทุกอย่างนี้ในระหว่างที่รอให้หมูอบสุกนะคะ แต่ว่าอุ๊จะตัดไว้ตรงท้ายอย่างนี้เฉย เผื่อใครไม่อยากดูจะได้ออกจากคลิปไปได้เลยค่ะ ไม่อยากจะรบกวนค่ะ คือนี่ค่ะ พอต้มเสร็จแล้วเราก็ตักออกจากน้ำเก็บเอาไว้ แล้วก็มาทำ โรสโคนต่อเลยค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ คือเราแค่ เปิดกระป๋องแล้วก็อุ่นให้มันร้อนเฉยๆค่ะ อุ่นประมาณ 5 นาทีค่ะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ อูชอบมาก มันจะออกหวานๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ต่อไปอูก็จะทำ Braten โดยใช้ ซอสสำเร็จรูปแบบนี้นะคะของคนอร์ ที่เมืองไทยก็จะมีที่ท็อปค่ะ หรือฟู้ดรันค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ทำตามในซองที่เขาบอกเลยค่ะ คือผสมน้ำลงไปเท่าไหร่ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เทผงลงไป คนจนกว่ามันจะข้นค่ะ แล้วก็เสร็จ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้โอก็เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ก็ราดลงไปแบบนี้ตอนเสิร์ฟนะคะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าใครทำตามแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมส่ง feedback ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Ura's Kitchen ด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ